ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายหน้าคอกของพ่อเลิศนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่บ้านพ่อเลิศเด้อครับเด้อ บ้านม่วงแก้วตำบลเมืองใหม่ครับผมอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม เปิดราคามื้อนี้เป็นควายแม่ลูกเนาะครับเนาะเป็นสายเดี๋ยวเราไปสอบถามนำกันเลยครับผม เชิญเลยครับ สวัสดีครับพ่อเลิศ
สวัสดีครับ
ครับผมได้ควายแม่ลูกเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ลูกแม่ลูก
ควายแม่ลูกโอ้อ่างใหญ่เด้อครับเด้อนี่อ่างใหญ่ยาว แม่ลูกครับผมลูกแม่หรือลูกผู้ครับนี่
ลูกแม่ลูกแม่
คือเหลียงอู้เฮียงสิ
ออกเลี้ยงลูกแม่
ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม ควายตัวนี้เป็นสายใดครับ
สายอุทัยบวกเพชรอุดร
สายอุทัยบวกเพชรอุดร เบิ่งครับผมคอเนี่ยว่ามันควายผูมันขึ้นคอไหมครับ แม่นบ่ครับผมได้ลูกตัวที่ใดล่ะพอเลือด
ตัวที่สามนี่แหละตัวที่สาม
ตัวที่สามเนาะครับผม
ท้องว่าง
นางพี่นะครับ เออหยุด นี่แหละครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ
หู
ตาแต้มแก้มจ้ำ นี่ครับเบื้องใบหูฟอนล้ำบ่ครับนี่
หูฟอนล้ำ
ใส่เพชรอุดรบวกปากใหญ่กินเก่งบ่ครับ
หูอ่อน เยิงหู
หูครับผม
ไม่ได้ล่าม
บ่ได้ลามบ่ครับ
ควายบ่งได้อยู่เลยที่นี่
ได้ลูกตัวที่สามมันบ่ครับผม
ที่สาม
โอ้ยขอใหญ่ครับผมนี่แหละครับเขาเจ้าเอื้นว่าสายเพชรอุดรครับผมเตี้ยล่ำบึก เบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ ลูกตัวนี้นี่ ติดมาน้ำกันแมันบ่ครับนี่
มาน้ำแม่ติดมาน้ำแม่
ติดมาน้ำแม่เด้อครับเด้อโอ้อ่างไงครับผมเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ
ค่ายดีค่ายดีไล่ดี
ถ่ายดีไล่ดียาวพร้อม นี่นะครับผม ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะผู้ใดที่มองหา ควายไปพัฒนาหรือไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ควายแม่นี่ก็ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้เดือนหนึ่ง
ลูกได้เดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ
เดือน
เป็นแต่น้ำนมดีอยู่ครับอ่างไงพร้อม
หางดี
เล็บน้อยก็ดีเล็บก็ดีเด้อครับเด้อ เบิ่งด้วยครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อเลิศ
0611
0611
26
26
36
36
54
54นี่เด้อครับเด้อ พ่อเลิศครับผมผู้ใดสนใจมองหาควายเอาไป
ทางใหญ่ไล่กว้าง
เฮ็ด ไปพัฒนาเนาะครับเนาะ เป็นควายสายอุทัยบวกเพชรอุดรครับผม นี่นะครับผม ผู้ใดที่มองหาเบิ้งครับผม ไล่หน้านะครับเพื่อนไล่หน้าคูบหน้าบ่ครับนี่
พวกหนากว้าง
ควายบ่มีตำหนิแม่นบ่นี่
บ่มีตำหนิจักหมอง
ครับผมสิเปิดราคาเท่าไหร่เนี่ยเลิศ
85,000 บาท
85,000ครับผม ราคานี่ต่อรองได้จักหน่อยบ่
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามมาได้เด้อครับ นี่แหละครับผมคอใหญ่คอตันดีครับผมอีกจักน้อยก็ขึ้นเนาะครับเนาะ
ขึ้นอีกจังน้อยขึ้นมักตัวใดใส่เลยบัด
เบิ่งปากใหญ่ครับ ผู้ใดสนใจที่ควายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ว่าง
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหาควายปากใหญ่ๆครับผม ไปกิน หญ้าครับไปกินหญ้าอยู่บ้านอยู่ซองเด้อครับเด้อ ขอใหญ่ขอตันผมว่ามันควายผูแต่แรกแล้วเอาควายผูมาย่างสนอกว่าที่แท้บ่แม่นครับเป็นควายแม่ครับผม ควายแม่นี่ความสูงเท่าไหร่พ่อเลิศ
134
บวกเนาะ
134บวก
ครับผมมันบ่สูงหลายเด้อครับเด้อ
บ่สูงหลายอ่างไง
อ่างไงมาเบิ่งตัวแท้ได้เนาะครับเนาะ
อ่างไง เบิ่งตัวเท่
มาเบิ่งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อหางอะ เป็นพัวงามดีครับผมแม่ลูกลูกแม่ ควายอยู่ใส่ครับบอกเพิ่นคักๆเนี่ย
อยู่บ้านม่วงแก้ว
บ้านม่วงแก้ว
ตำบลเมืองใหม่
ครับผม
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
แต่ว่าคันที่ไปถามหาอยู่บ้านหมู่บ้านม่วงแก้วเพิ่นบ่รู้จักเด้อครับบอกตรงๆเพราะว่าเพิ่นอยู่นอกเขตเทศบาลครับผม
บ่รู้จัก เขตนอกเขต
ต่อติดกับเปียครับผมโคกผีปลาหลอกเปียครับ ถ้าผู้ใดสิมาหาเพิ่นก็โทรมาสอบถามกิ่งกลางได้เลยครับผม เอาเบอร์โทรอีกนะเลิศ
06
06
11
11
26
26
36
36
54
54นี่แหละครับเบอร์พ่อเลือดเด้อครับเด้อ ตะกี้โทรศัพท์ห้างครับมาได้แล้วล่ะใส่ได้แล้วครับผม โทรสอบถามแล้วเลยครับกิ่งกลางนะครับกินเก่งบ่พ่อเลือด
กินเจงกินเจงหู้
นี่นะครับผม
บ่ให้หู้
ผู้ใดสนใจเลยครับเด้อราคา 85,000 บาทต่อรองได้อยู่ ครับผมโทรจังไดก็กิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อแม่ลูกครับผม แม่ลูกกับลูกแม่ย่างดีครับผมมึง ลูกแม่ย่างดีครับผม
ลูกเหลียงลูกเหลียง ให้
ลูกเลี้ยงดีครับผม <coughs> นี่แหละครับผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ บ้านเราก็หญ้าหลายครับผมมึง
สัปตะ
ทั่วสัมปตาเด้อครับเด้อ FC ท่านใดที่มองหาควายไปพัฒนา ขึ้นมารอบนี้หรือใส่มักพ่อใดก็ใส่ไปเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับบ้านเรา ข้าท่านกับท่านนี้แหละครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ใหม่ FC หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผู้ใดสนใจ เลี้ยงควายหันมาเลี้ยงควายพัฒนาใส่กันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ